โรงเรียนบ้านห้วยไทรตั้งอยู่เลขที่ สามหนึ่งศูนย์ หมู่ แปด ตำบลห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน มีข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน ครูธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยมีนายวิทยาชัยติเป็นผู้บริหารสถานศึกษาคนปัจจุบัน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านห้วยไทรเป็นองค์กรจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเอกลักษณ์คือ โรงเรียนพอเพียง การนำเสนอผลการปฏิบัติงาน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยไทรโรงเรียนบ้านห้วยไทรมีนวัตกรรมโมเดลการบริหาร และการจัดการระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยไทรคือ ไอ เอ็น ที Model เป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการที่สามารถนำมาขับเคลื่อนให้เกิดขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนี้ I Information หมายถึงการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน N Network หมายถึงการสร้างภาคีเครือข่ายทางการศึกษา T Teamwork หมายถึงกระบวนการทำงานเป็นทีมแบบมีส่วนร่วมของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และภาคีเครือข่าย Quality of Student หมายถึงคุณภาพผู้เรียนที่เกิดจากการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยไทรด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านห้วยไทรมีการแต่งตั้งคณะทำงานและมอบหมายงานอย่างชัดเจน พิจารณาบริบทของสถานศึกษา เพื่อกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์ และนำผลการประเมินที่ผ่านมาไปใช้ในการวางแผนดำเนินกิจกรรมต่อไป อีกทั้งยังกำหนดโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับปัญหา และความต้องการพัฒนาของสถานศึกษากำหนดการใช้งบประมาณ และทรัพยากรสอดคล้องกับกิจกรรมในโครงการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการกำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการเสนอแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ และกำหนดแนวทางการดำเนินงาน ปฏิทินการนำแผนสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน การนำแผนสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านห้วยไทร ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการในกรอบระยะเวลาที่กำหนด และมีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยใช้เครื่องมือการติดตามการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรม มีการติดตามผลการดำเนินงาน โดยการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังนำผลการติดตามไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา มีการสะท้อนผลการติดตามให้ผู้มีส่วนร่วมกับโครงการรับทราบ นำผลการประเมินโครงการกิจกรรม ไปใช้ในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษาต่อไป และมีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบ โรงเรียนบ้านห้วยไทรใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย อาทิเช่น การจัดการเรียนรู้ Active Learning สเต็ม Education Coding เกม เพลง โครงงานเป็นฐาน กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมสืบเสาะ การเรียนรู้แบบร่วมมือ อภิปราย เป็นต้น และใช้รูปแบบโมเดล การจัดการเรียนรู้คือ ห้วยไทร Competency Based Learning การจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ ผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในรูปแบบกิจกรรมชุมนุม ได้แก่ ชุมนุมอนุบาลน้อยศิลป์สร้างสรรค์ ชุมนุม ดี ไอ วาย ชุมนุมนักจิตรกรน้อย ชุมนุมยุวเกษตรกร ชุมนุม Young Smart Farmer ชุมนุม Mini Chef ชุมนุม Banana Bio Packaging ชุมนุมนักการตลาดน้อย ชุมนุมนักขุดทอง ชุมนุมหัตถกรรมสร้างอาชีพ ชุมนุมดนตรี ชุมนุมนาฏศิลป์ ชุมนุม English for Fun โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบของมูลนิธิ Starfish Country Home และโรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ School Model ของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษาของบริษัท ซี พี อาร์ ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยไทรได้เน้นการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะอาชีพของผู้เรียนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูผู้สอนทุกคนได้ดำเนินการตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด ห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง โดยได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการวางแผนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ก่อนเรียน ระหว่างเรียนและหลังเรียน ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การถามตอบ การใช้แบบทดสอบ การสอบภาคปฏิบัติ เป็นต้น ในการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้อธิบายการเรียนรู้หรือการทำงานของตน โดยการเขียนบรรยาย หรือนำเสนอหน้าชั้นเรียน ทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการกลุ่ม ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง หรือสร้างชิ้นงานโดยให้เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง อีกทั้งเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการอภิปราย แสดงความคิดเห็น นำเสนอ สะท้อนชิ้นงานของตนเองและเพื่อน นอกจากนี้ครูผู้สอนยังได้แจ้งจุดดีจุดเด่น และสิ่งที่ควรพัฒนาของชิ้นงาน หรือการทำงานของผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมหรือแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับจุดประสงค์ และเนื้อหาที่สอน ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเหมาะสม จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน ให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน โดยใช้โปรแกรม คิว อินโฟ มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยวิธีการที่หลากหลายตามสภาพจริง เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การทดสอบ การประเมินภาคปฏิบัติ เป็นต้น และนำผลการประเมินผู้เรียน ไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอน มีการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ผู้ปกครองเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาหรือแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ครูผู้สอนทุกคนได้อบรมพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างครูหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำข้อมูลย้อนกลับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับปรุง พัฒนาการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสาร สามารถใช้ภาษาถ่ายทอดความรู้ความคิด ความรู้สึกและทัศนคติของตนเองได้ เลือกรับหรือไม่รับข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ มีความสามารถในการคิด สามารถเปรียบเทียบข้อมูลโดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถออกแบบชิ้นงานได้ มีความสามารถในการแก้ปัญหา สามารถอธิบายวิเคราะห์ปัญหา วางแผนการแก้ปัญหา มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถทำงานและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข สามารถหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่ส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สามารถเลือกและใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ของตนเอง ใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เช่น ใช้การไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน หรือการโฆษณาขายผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก จากความร่วมมือของนักเรียน คณะครู ผู้บริหาร จากการทำงานที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านห้วยไซได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย นักเรียนสามารถเรียนรู้ควบคู่กับการปฏิบัติจริง นักเรียนมีประสบการณ์ มีการฝึกปฏิบัติจากสถานการณ์จริง สามารถนำสิ่งใกล้ตัวมาสร้างรายได้ให้กับตนเอง มีทักษะอาชีพที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ตามจุดเน้นที่หนึ่ง ห้องเรียนคุณภาพ สู่คุณภาพการศึกษาในระดับดีเยี่ยมทุกระดับชั้นทุกห้องเรียน